ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับคลิปสอน Cinema โฟร์ดี นะครับ โดย Nexthome Studio นะครับ โอเค วันนี้เราจะมาคุยเรื่องคำสั่งนะครับ ง่ายๆนะครับ ในการปรับแก้ไขโมเดลนะครับ ก็คำสั่ง Bevel นะครับ Bevel ก็เป็นเหมือนคำสั่งปรับแก้ไขเส้นนะครับ ให้มันเปลี่ยนเป็น offset กัน แล้วก็ให้มันมีรัศมีนะครับอ่าฮะและโค้งหรือจะทำเป็นรูปต่างๆนะครับ ตามที่ทาเราจินตนาการนะครับ โอเค ก็เริ่มกันเลยนะครับ ผมก็เลือกเส้นนะครับ ผมก็คลิกขวานะครับอ่าเลือกเส้นคลิกขวานะครับ Bevel นะครับ ก็จะเส้นนี้ก็จะกลายเป็นสีเหลืองนะครับ โดยมีจุดออยู่ตรงกลางนะครับ โดยเราสามารถแรกจุดนะครับแรกจุดตรงกลางได้นะครับ โอเค มันก็จะกลายเป็นเส้นเป็นโค้ง ตามที่เราต้องการนะครับ โอเค ก็มันก็จะมีคำสั่งนะครับใน attribute นะครับ ก็มี through นะครับ shaping นะครับ topology นะครับ โอเค แล้วผมก็จะสอนในขั้นเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็ เราก็สามารถปรับนะครับ โดย to เนี่ย ปรับระยะของ offset นะครับ อันแรกเป็นอ่าอ่าผม fix fix นี่อ่า offset อ่าเป็น fix นะครับ ก็คือเป็นเอ่อเซตค่า เป็นความของระยะ off มาจากเส้นนี้นะครับ เช่นเรา off มา สิบ ยี่สิบ สามสิบ จากตัวเนี้ย จากเส้นที่เราฉากเดิมนะครับ off ออกมาเท่าไหร่นะครับนะฮะ แล้วก็อันที่สองก็คือ subdivide subdivision นะครับ subdiv ก็คือเราสามารถเพิ่มระยะเส้นที่ซอยใน ก็คือที่เราเคยคุยกันเรื่อง subdivision นั่นแหละครับ ก็คือเราสามารถความละเอียดของมุมนะครับ อ่า ได้นะครับ อ่า อันที่สาม deep นะครับ deep ก็คือความลึกนะครับ ก็เราสามารถจะตั้งถ้าศูนย์ก็จากนี้กับเส้นนี้ก็ตัดกันเลยนะครับ หรือจะลึกเข้าไปหมุนเข้าไป เพิ่มออกมานะครับ แล้วแต่เรานะครับ โดยเราสามารถปรับเพิ่มได้อีกโดยไปที่เส้นตรงนี้ครับ พอเราคลิกเนี่ยจะเป็นเส้นสีขาวๆอย่างนี้นะครับ เราก็ปรับเลื่อนได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ โอเค ค่านี้ก็จะเลื่อนตามนะครับ โอเค อืมปรับหนึ่งร้อยโอเค นะครับอ่าต่อ อ่าโดยตัวนี้นะครับไอ offset mode เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น มุมองศาที่เกิดขึ้นนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยมันองศานะครับ มันก็จะใกล้ๆเคียงกับตัว fix เนี่ย direction นะครับ แต่จะมี property นะครับ property นี่คือ <coughs> เราจะแบ่งพื้นที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ของเส้นตัวนี้ถึงเส้นนี้นะครับ ว่าเราจะกี่เปอร์เซ็นต์ ของของเส้นมันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ นี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกึ่งกึ่งกลางนะครับ ของระหว่างเส้นนี้ถึงเส้นนี้นะครับ ที่จบกันนะครับ จุดตัวแรกอยู่ตรงกึ่งกลาง โอเค ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เรื่องของตัวการ ตั้งค่านะครับ อ่ะ แป๊บนะครับ ผมเลือกสองเส้นนะครับ เลือกเส้นโค้งนี้นะครับ ไปที่ shaping นะครับ อ่า default มันจะเป็น ราวนะครับ ก็คือเป็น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 เหมือน รอบราวจับนะครับ โอเค ผมจะใช้เปลี่ยนเป็น user นะครับ user เนี่ยเราสามารถตั้งค่าปรับ curve มันนะครับ อันนี้คือผมเคยปรับไว้แล้วนะครับ ในคำสั่งเก่าเราก็สามารถปรับได้นะครับ จะเอาเป็นรูปอะไรก็ ก็สุดแท้แต่นะครับ ก็ลองปรับดูนะครับ รูปก็จะออกมาตาม curve นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองลองลองดูกันดูนะครับ ลองปรับปรับลองแก้ไขนะครับ เพื่อให้ได้ตามอย่างที่เราต้องการนะครับ โอเค แล้วก็ โปรไฟล์ โปรไฟล์คืออะไร โปรไฟล์คือสมมุติว่าเรา ทำเส้น ทำเส้นนะครับที่ ทำเส้น spline ขึ้นมาเส้นนะครับ โอเค เอาใหม่นะครับทำเส้น spline ขึ้นมานะครับ โอเค ผมก็ทำเส้น spline ขึ้นมาเส้นหนึ่งนะครับ ปึ๊บอ่ะ อ่ะเราเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เสร็จแล้วผมก็กลับมาที่นี่นะครับ ก็จะได้แล้วก็กลับมาที่ตัว Object นะครับ อ่าฮะ ก็ Bevel นะครับ โอเค อ่าผมก็ อ่าผมก็ตรงนี้นะครับ ผมเอาเป็นโปรไฟล์นะครับ ผมก็ลาก Object เส้นที่มานะครับ ตัว เส้นที่เกิดก็จะปรับเส้นตามตัว ตัว spline ตัวที ผิด กดผิด ครับก็ก็จะปรับตามเส้น spline ที่เราสร้างขึ้นไว้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ อ่าฮะอืม อืมโอเคครับ ก็คร่าวๆนะครับของตัว Bevel นะครับ ก็ หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับอ่าฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมถึงตอนนี้นะครับโอเคถ้ามีอะไร เพิ่มเติมผมก็จะมาอธิบายเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับอันนี้ก็ยังเป็นเบื้องต้นนะครับยังอยู่ในบทเบื้องต้นอยู่นะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ